เสียงดังนิดนึงนะครับผมอยู่ในทางรถนะทุกคนครับแต่ว่าผมขับรถมาเจอทางรถนี้นะครับ เขา อ่าเปิดหลอดไฟยาวๆนะครับประมาณเป็นกิโลกิโลทุกคนครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับมันอลังการมากทุกคนครับโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับ ขนาดทางรถเขานะครับเขายังเปิดหลอดไฟแบบนี้ใส่นะครับมันดูดีนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็แสงสว่างมากเลยนะครับเขาเปิดแบบ ยาวมากนะครับยันนู่นเลยนะครับแล้วก็ลงไปข้างหลังนะครับมันเป็นกิโลอ่ะทุกคนครับผมได้มาเจอได้มาเห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับอะไรมันจะอลังการขนาดนี้นะครับ มันมีบุญมีงานหรอครับทุกคนครับเขาก็เลยทำ หลอดไฟใส่แบบนี้ไปนะครับนี่เลยครับโอ้โหอลังการมากนะครับมันสว่างนะทุกคนครับสว่างมากนะครับขนาดหลอดไฟข้างทางเขายังเปิดใส่นะครับนี่แหละครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับไม่คิดนะครับที่ว่าอะไรที่ผมจะได้มาเจออะไรแบบนี้ตอนที่กลางคืนนะครับ ดูนะครับสว่างมากตัวแบบนี้ก็คือเป็นในหมู่บ้านนะครับหรือเป็นหมู่บ้านคนรวยนะทุกคนครับโอ้โหผมได้มาเห็นนะครับทุกคนเหลือเชื่อนะครับแล้วก็จะเป็นเป็นป่านิดนึงนะครับแถวนี้ก็จะมีเป็น อ่าเรียกว่าเขตชนบทของประเทศไทยอ่ะแต่ว่าผมดูแล้วมันไม่ใช่เขตชนบทอ่ะทุกคนครับมันเจริญนะครับเขาก็จะมีเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับเปิดเอาไว้นะครับนี่ครับ โอ้โหทุกคนสว่างมากนะครับขนาดกลางคืนนะครับ เขามีหลอดไฟเปิดทิ้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ยังใช้แบบ ไฟโค้งๆแต่งสวยงามนะครับหรือว่ามันมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนครับผมก็ยังหาอยู่นะครับพอผมขับรถเข้าไปเป็นกิโลนะครับแต่ก็ยังไม่เห็นมีว่าจะมีงานอะไรเลยนะครับนี่ครับมันสวยมากนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะครับขนาดต้นไม้เขายังติดหลอดไฟกันนะครับทุกคนครับลองสังเกตดูครับนี่คืออยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วรถก็เยอะมากครับนี่ครับ รถนี่คือแบบหลากหลายมากเลยนะครับนี่ครับโอ้โหทุกคนยาวเป็นกิโลนะครับนี่ครับแสงสว่างมากนะครับ มองลงไปสุดหูสุดตาทุกคนครับมีแต่แสงไฟแบบนี้นะครับเขาแต่งใช่นะครับโอ้โหถ้าว่าใครรู้ว่าคืองานอะไรมีงานอะไรหรือเปล่านะครับลองเม้นบอกผมได้นะทุกคนครับ ผมได้มาเจอนะครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับเขาเปิดหลอดไฟใช้แบบนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า หาดูที่ประเทศลาวไม่มีนะครับก็แล้วก็จะไม่มีแบบนี้นะครับว่าเปิดหลอดไฟใส่ทิ้งเอาไว้ใน กลางทางรถนะครับนี่ครับเส้นไฟยาวๆนะครับสิ่งที่เขาใส่นะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับบอกเลยว่าหลายรอบมากเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมันหุ่งนะครับมันสว่างมากครับแล้วก็ตกแต่งสวยนะครับทำให้บ้านเมืองสวยแล้วก็ ไม่ดูแบบน่ากลัวนะครับมันดูแบบคึกคืนนะครับคนนะเพราะว่าอยู่ในประเทศไทยนี้ขณะกลางคืนขนาดนี้เขายังใส่นะครับแล้วก็แสงไฟก็สว่างมากเลยทุกคนครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูโขงพอดีนะครับเป็นรอสิบนะครับเป็นรูปรอสิบนะครับ นี่ครับโอ้โหทุกคนครับอยู่ในประเทศไทยนะครับมันสวยอลังการมากทุกคนทางรถเส้นนี้ก็ทางรถสี่เลนเหมือนกันนะครับ สี่เลนใหญ่เลยครับ โอ้โหทุกคนสวยครับนี่ครับขนาดกลางคืนนะครับ ว้าวทุกคน คาดว่าผมไม่ได้ วิ่งมาวันนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับตอนกลางคืนครับพอตกกลางคืนเข้ามานี้ ผมบอกเลยครับบรรยากาศก็ดีนะครับเย็นด้วยนะครับแถวนี้นะครับดูข้างๆจะดูเป็นป่านะครับทุกคนครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับมันเป็นบ้านสวนนะครับทุกคนครับนี่ครับอันนี้คือเป็นบ้านหรูเลยนะครับนี่ครับโอ้โหทุกคนบรรยากาศนะครับขนาดตอนกลางคืนนะครับยังมี หลอดไฟแสงสว่างนะครับอยู่ข้างทางนะครับนี่ครับ ที่ผมได้มาเห็นนะครับ ว้าวไม่คิดนะครับนี่คือว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับมีแสงไฟแสงสว่างใส่แบบนี้นะครับแต่ว่ามีงานหรือเปล่าข้างในนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมไปเป็นกิโลแล้วทุกคนครับแต่ว่ายังไม่เห็นมีแสงไฟเลยทุกคนครับนี่ครับ มีเป็นประตูโค้งมีเป็นรูปแบบนี้นะครับที่เขาใส่นะครับพอคาดตรงนี้ไปหลอดไฟตรงนี้น่าจะมีปัญหาสายไฟนะครับสองสองเส้นนะครับ แต่ว่าที่นู้นไปก็สว่างมากทุกคนครับโอ้โหทุกคน นี่ครับเขาก็จะใส่ตกแต่งใส่แบบนี้นะครับสวยนะครับ นี่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ที่เขาจะทำอะไรแบบนี้กันนะครับ โอ้โหทุกคนอันนี้ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าในประเทศไทยว่าไม่ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้มีหนึ่งกล้องนะครับแล้วก็มีสองกล้องตรงนั้นนะครับตรงนั้นก็มีอีกสองกล้องนะครับเป็นเสาตรงนั้นนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับกล้องวงจรปิดนะครับนี่แหละครับสิ่งที่ประเทศไทยที่ เขาทำแบบว่ากลัวคนร้ายนะครับ ขโมยรถหรือว่าอย่างอื่นนะครับที่เขาก็เลยมาตรวจสอบได้นะครับ เขาก็มาหาย้อนดูทางกล้องวงจรปิดนะครับนี่ครับแล้วก็รอบๆข้างทางนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกใส่นะครับนี่ครับ โอ้โหทุกคนครับอยู่ในประเทศไทยนะครับมันอลังการมากนะครับขนาดผมยืนอยู่แบบนี้นะอยู่ข้างทางแบบนี้ทุกคนดูนี่ ไม่มีขยะเลยนะครับนี่เห็นไหม ประเทศไทยเขานะครับขนาดอยู่เขตนอกนะครับยังไม่มีขยะเลยนะครับ ดูนะครับแสงไฟสว่างมากทุกคนอลังการอีหลีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมาเจออะไรแบบนี้นะครับโอ้โหทุกคนนี่ครับ รูปรอสิบนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในอ่ะมันจะมีงานหรือเปล่านะทุกคนครับ แต่ว่าผมได้มาดูเรื่องผมได้มาเห็นนี่คือแบบนี้นะครับ ประเทศเมืองบานเฟิ่นเมืองเขานะครับ แสงไฟสว่างเจิดจ้าดเลยทุกคนโอ้โหอลังการมากเลยนะครับ